สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับ พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะ เป็นการสรุปหลังรัฐบาลเพิ่นประกาศนะครับ แนวทางเนาะ หลังรัฐบาลเพิ่นประกาศนะครับ งวดนี้แล้วก็มานำสรุป มานำเสนอว่าอาจารย์สำนักใดอาจารย์ใดเพิ่นเข้าเพิ่นอันนั้นนะพี่น้อง เพิ่นแม่นเพิ่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาดูสำนักแรกกันแล้วกันนะครับ สำนักแรกนะครับ เป็นเจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องเนาะ เป็นเจ๊คำนวณแม่นนี่หลุด หลุด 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 มีอยู่ มี 6 อยู่พี่น้อง มี 6 อยู่ แต่ว่ามันไม่ บ่แม่น 06 นะพี่น้อง มันเป็น 56 86 แล้วก็ 16 นะครับ สำหรับ 4 กับมี 46 46 45 นะครับ 36 35 นะครับ ก็บ่เข้าพี่น้อง หลุดไปก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังนะครับ มาต่อไปอาจารย์ฝันเป็นจริงนะครับ แนวทางของฝันเป็นจริงก็เกือบไม่ม่อยพี่น้อง ก็เกือบเหมือนกันนะครับ มา 89 82 89 89 92 นะครับ มันบ่แม่น 49 สละนะครับ 79 นะครับ เพิ่นก็มาถืกหลักอยู่นะครับ มา 9 แล้วก็แม่มาจบเจืออยู่ ฝันเป็นจริงนะครับ ชุดสามตัวก็เกือบพี่น้องนะครับ เกือบบ่ถึงนะครับ เลขแต้มหนึ่งนะครับ เลขแต้มหนึ่งนะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็คือแอดเสนอ คือแอดเว้าสู่ฟังนั่นแหละ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องในงวดต่อๆ ไปพี่น้อง ซึ่งเขาจะลงคลิปใหม่อีกกะบ่โดนมื้อนะครับ บ่โดนมื้อดอก ประมาณจักพักผ่อนจักมื้อสองมื้อนะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมคือผมว่านะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจทางช่องเฮานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็มาต่อไปนะครับ มาต่อไปนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเนาะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับ หวยไฟฟ้าพารวยนะครับ วิ่ง 2 กับ 3 นะครับ หลุดไปพี่น้องนะครับ มีอยู่เด้ 6 เพิ่นก็มีคือกัน แต่ว่ามันว่ามัน 1 มัน 06 นะพี่น้อง แล้วก็มีนะครับ ก็มี ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็มีเข้ามีหลุดคือผมว่านะครับ มีเข้ามีหลุดบ้าง เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับ ก็บ่มีไผสิเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นวิ่งสายทหารนะ วิ่งสายทหารก็งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ สำหรับใบนี้เนาะ สำหรับใบนี้หลุดไปนะครับ มีอีกใบไหมเนาะ ก็บ่แน่ใจพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่าลงให้สองใบบ่เมื่อคืนนี่ หรือว่าผมบ่ได้เอามาใบ บ่มีใบเนาะ แม่น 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 บ่มีใบ <laughs> เนี่ย บ่เป็นหยังพี่น้อง ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า หลุดไปนะครับของนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นชุดม้าเร็วนะครับม้าเร็ว มีศูนย์พี่น้องนะมีศูนย์แต่ว่าข้างบนมี6พี่น้องนะครับชุด3ตัวนะชุด2ตัวก็หลุดเต็มๆนะครับมา13กับ วิ่ง1นะครับก็หลุดไปนะครับ ต่อไปเป็นสำนักของนะครับสำนักของรับเฉพาะ สายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะ รับสายทหารนะครับ สายทหารวันนี้มี2ใบที่พี่น้อง ผมก็งงกันแล้วว่าแต่ว่า ใบหนึ่งก็เกือบเข้านะครับใบหนึ่งก็เกือบเข้ากันทั้ง2ใบก็เกือบเข้าทั้ง2ใบนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย93นี่ขาดไปนิดนึงนะครับถ้าเป็น94ก็เข้านะครับ ให้มาที่210นะครับเลขท่านนะครับ ตามนี้พี่น้อง หลุดไปสำหรับรับสายทหารใบนี้นะครับมี2ใบงวดนี้นะครับเห็นเจอมา2ใบก็นำเสนอทั้ง2ใบนะครับ อันนี้ที่ได้พี่น้องโอ้ยขนแตกยาวโหลดยังวะ <laughs> นะครับ307นะครับรับสายทหารด้วยกันได้ครับนี่รับเฉพาะสายทหารนะครับ307 507 907นะครับ0507 57 50 70แล้วก็75นะครับ ท้าย2ตัวก็คือ51 56 59 19นะครับมีที่เสียดพี่น้องนะโอ้ขอให้พี่น้องต่ำกองเจ้าของเสียดพี่น้องเสียด อันเสียดบนเสียดล่างพี่น้องเนาะบนก็เสียดนะครับเพราะว่ามันเป็น06ล่างก็เป็น4994นะครับเสียดไปอย่างละแต้มนะครับ มาดูครับมาดู ของหมาน้อยคอยรักนะครับ แอดหมาน้อยคอยรักนะครับงวดนี้นะครับให้มาที่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนแตกเง่าเลยพี่น้องนะ47 48มันบอก49พี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ เกือบไปเป็นส่วนสรุปให้พี่น้องเป็น อันนี้เป็นชุดบนเนาะแต่ว่ามันมาออกล่างกับ49นะครับ94อ่ะบ่เปลี่ยนพี่น้องนะครับรุ่นงวดหน้าต่อไปนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับแอดหมาน้อยคอยรักนะครับ แอดหมาน้อยคอยรักก็ งวดนี้ก็ <coughs> มาที่26 27 36 37นะครับหนักๆไปที่27หลุดนะครับชุดล่างนี่หลุดอีหลีพี่น้องหลุดเต็มๆนะครับก็บ่เปลี่ยนพี่น้องเนาะก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่ผมว่านั่นแหละนะครับ ตามปกติก็มีเขามีหลุดบ้างนะเขาบ้างหลุดบ้างนะพี่น้องเนาะสิเอาเป๊ะๆหรือว่าสิเอาเต็ม 100% นี่ก็คือค่อนข้างสิยากอยู่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเนี่ยพี่น้องที่เข้าเริ่มจะเข้าเลยเด้อนะครับหวยสัญจรที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสัญจรที่ร้อยเอ็ดผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดวันที่26นะครับ ปี2507นะ07ก็เกือบถึงเก็บเข่าพี่น้องอายุผู้ว่า60ปีนะครับเนี่ยถ้ากลับก็คือได้เนาะพี่น้องเนาะ เลขจวนผู้ว่า 89นะครับก็ หลุดนะครับตัวนี้ ลำดับที่57ก็หลุดนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็445เกือบพี่น้องมี4อยู่ อ่ะที่ไหนเขา60เขาอยู่ผู้ว่านะครับ606นะครับ1199606นะครับ นี่คือ ชุด สัญจรร้อยเอ็ดนะครับสัญจรร้อยเอ็ดนะครับก็ว่ากันไปพี่น้อง ต่อไปนะครับต่อไปเป็น นะครับ เป็นตำไทยนะครับตำไทยก็เข้านะครับ ตำไทยเข้าพี่น้องนะครับเข้ามาที่60นะครับเข้าตัวกลับเนาะเพื่อนให้มาบหลายชุดที่ตำไทยของอมยมแดงนะครับอมยมแดงนำโชคนะครับเข้าอยู่พี่น้องเข้าที่60เนี่ยครับก็ถือว่าเข้าพี่น้องเพราะว่า6006เนาะถึงเพิ่นสอบ30ก็บ่เปลี่ยนแต่บ้านเข้า60นะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับต่อไป นะครับ จะเป็นชุดของอาจารย์สิงห์พี่น้องเข้า ตัวกลับอีกพี่น้องเนี่ยเข้าตัวกลับเข้าตัวเพิ่นบ่เน้นนะเพิ่นเน้นมา4202แล้วก็2 4222นะครับเน้นไปที่2นะครับออกไปที่ตัวบ่เน้นเพิ่น49นะครับโอ้ยนะครับเกือบพี่น้องผู้สิมานก็มีอยู่เนาะผู้ติดตามเนาะสำหรับคนที่ติดตามของอาจารย์สิงห์นะครับ เข้างวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเด้อนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะของอาจารย์สิงห์นะครับจับชุดก็เข้า นะจับชุดก็48 49ให้จับเอาใหม่นี่พี่น้องเห็นบ่ มาครบล่างเนี่ยมาครบล่างอีหลีนะพี่น้องมื้อนี้งวดนี้เนาะมาครบล่างจริงๆ4994เนี่ยเพียงแต่เพิ่นจับชุดให้บ่เข้านะเข้าอยู่พี่น้องบ่เข้าเข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับนะครับ อ่ะตามงวดต่อไปก็แล้วกันครับตามต่อไปก็แล้วกันเนาะสำหรับอาจารย์สิงห์แนวทางเพิ่นก็สุดยอดนะครับสุดยอด เนี่ยครับต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดของนะครับชุดของอาจารย์สิงห์อีกใบชุดบนนะครับชุดบนงวดนี้นะครับ มาข้อบนก็คือ012678นะครับหลักร้อย0กับ1นะครับเพิ่นจับชุดในที่061ก็ถือว่าเข่าพี่น้องเข่าเต็มๆเนาะ แนบเข้าเต็มๆเลยนะครับจับชุดให้ที่60แนบ6006ก็เป็นเข้าตัวกลับเนาะ แล้วก็61 61นี่เพิ่นเด่นมา61แต่มันออก60แต่บัตรตัวรองนะครับเข้าตัวรองแต่วิ่ง6กับ1เน้นมาที่6ก็เข้า6จริงๆนะครับเอา ตามงวดต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับอาจารย์สิงห์เนาะ นะครับมาขอบคุณรายกันแล้วกันนะครับ สำหรับผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับอย่าลืมนะครับเป็นค่าสมุดปากกาค่าน้ำมันน้ำชาหรือว่าจะได้ส่วนน้ำเพิ่นก็ยังนะครับยังติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาที่ผมก็ได้ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิ่ง ส่วนมากจะเข้ามาตลอดนะครับ วิ่ง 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 สามตัวมา 1 ถึง 2 ตัวนะครับ วิ่งงวดนี้นะครับ 930 นะครับ เข้ามาที่ 9 ล่าง 0 บนนะครับ อาจารย์ไม่ออกนามเนาะพี่น้องเนาะ ตามต่องวดหน้าก็แล้วกันนะครับ ตามต่องวดหน้าก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกนามพี่น้อง อาจารย์ไม่ออกนามเนาะ เมื่อละไปนะครับ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อนะครับ ขออนุญาตได้แป๊บนึง ซ้ำนี่นะครับ หมดซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะ ก็เอา ก็ขอขอบคุณทุกๆ สำนัก ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกๆ สำนักด้วยครับเด้อ ที่ติดตามตั้งแต่ ที่ขอบคุณอาจารย์ทุกสำนักที่ให้ทางช่องได้มาเสนอ ได้มาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง ฝาก FC แฟนช่องเนาะครับ งวดที่จะถึงนะครับ ก็ขออนุญาตพักผ่อนจักมื้อสองมื้อนะครับ ก็จั่งสินำ สูตรนี้จะเป็นสูตรแรกเนาะ นำเสนอเป็นสูตรแรกนะครับ เป็นคลิปแรกกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้แหละคลิปอาจารย์ไม่ออกนามเนาะ นะ ที่ยิงได้มาแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ได้มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ลงคลิปให้เนาะ ก็รอลุ้นในงวดต่อไปก็แล้วกันนะ เพิ่นจะได้มาตัวใดงวดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกๆ สำนักนะครับ ที่ให้ทางช่องได้มานำเสนอเป็นสื่อกลางนะครับ เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนาน เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจบก็แล้วกันนะครับเนาะ ให้โชคๆ มันๆ ในงวดที่มางวดที่ถึงก็แล้วกันนะครับ วันที่ 16 กันยายน 2567 ก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ